สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นป .สี่ ทุกคนนะคะ วันนี้เรามาเรียนคณิตศาสตร์กับคุณครูอายนะคะ คณิตศาสตร์ของเราจะเรียนในหัวข้อเรื่องการประมาณอ่าวันนี้การประมาณของเราจะเป็นการประมาณ Ep.2 เพราะชั่วโมงที่แล้วหรือคลิปที่แล้วนะคะ เราเรียนเรื่องการประมาณไปแล้วใช่ไหม ซึ่งการประมาณในชั่วโมงที่แล้วนะคะ นักเรียนเราเรียนโดยทำยังไงนะจำได้กันหรือเปล่านะคะอ่าชั่วโมงที่แล้วนะคะ เราเรียนการประมาณโดยใช้เส้นจำนวนใช่ไหมคะ แต่สำหรับวันนี้นะคะ เราจะประมาณค่าโดยไม่ใช้เส้นจำนวนอ่าทำยังไงเรามาดูกันเลยดีกว่านะคะอ่ามาลองดูวิธีแบบง่ายๆ ไม่ต้องวาดเส้นจำนวนนั่นเองนะคะ ขั้นตอนในการหาค่าประมาณนะคะ อันดับแรกเลย นักเรียนต้องดูโจทย์ให้ประมาณค่าเป็นจำนวนเต็มในหลักใดนะคะ ขั้นตอนแรกนักเรียนต้องสังเกตโจทย์นะว่าเขาต้องการให้ประมาณค่าเป็นจำนวนเต็มในหลักใดนั่นเองนะคะ ยกตัวอย่างเช่น โจทย์บอกว่าให้ประมาณค่าใกล้เคียงจำนวนเต็มพันของ สองหมื่นห้าพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบแปด เห็นไหมคะ ข้อนี้โจทย์เขาบอกให้ประมาณค่าใกล้เคียงจำนวนเต็มพันใช่ไหม ดังนั้น เรามาดูวิธีต่อไปนะคะ วิธีต่อไปเมื่อเรารู้แล้วว่าโจทย์เขาต้องการประมาณค่าใกล้เคียงจำนวนเต็มพัน ดังนั้น วิธีที่สองก็คือเมื่อโจทย์ให้ประมาณค่าในหลักใดให้ขีดเส้นใต้หลักนั้นไว้ ดังนั้นเมื่อกี้ของเราเป็นจำนวนเต็มพันใช่ไหมก็คือหลักพัน ดังนั้นขั้นตอนที่สองเราก็ขีดเส้นใต้ในหลักพันของเรานั่นเองนะคะ เห็นไหมคะ เห็นเลขห้าของครูอายเป็นสีแดงและขีดเส้นใต้ใช่ไหมคะอ่านี่คือขั้นตอนที่สองเห็นไหมไม่ยากเลย ต่อไปนะคะ ขั้นตอนที่สาม ขั้นตอนที่สามก็คือหลังจากนั้นเมื่อเราขีดเส้นใต้ของหลักที่เราต้องการจะประมาณค่าแล้วนะคะ เราจะไปดูหลักที่อยู่ทางขวามืออ่ายังรู้จักซ้ายจากขวาไหมนะ อ่ะหลักทางขวามือก็คือหลักทางด้านหลังของเลขห้านั่นเองนะคะ ก็คือบริเวณทั้งหมดตรงนี้นั่นเองนะคะ แต่เราจะดูแค่ เลขเจ็ดอ่าหลักเดียวนั่นเองนะคะ เราจะดูแค่เลขเจ็ด เราจะดูแค่เลขเจ็ดนะคะ แล้วเรามีเงื่อนไขค่ะนักเรียน เงื่อนไขของเรานะคะ ถ้ามากกว่าหรือเท่ากับ ให้ปัดขึ้น อ่าจำเงื่อนไขดีๆนะ แต่ถ้าน้อยกว่าให้ปัดทิ้งนะครูไอวงเล็บคือคงเลขเดิมไว้ อ่าเงื่อนไขของเรานะคะจำไว้ดีๆเนาะก็คือถ้ามากกว่าห้า มากกว่าห้าในที่นี้คือเลขโดด เลขโดดในหลักขวามือของโจทย์นะคะ ถ้าเลขโดดนั้นมากกว่าห้าอ่า เลขโดดนั้นมากกว่าห้า เราให้ปัดขึ้น อ่า ครูอายเขียนแบบนี้ก่อนเนาะ ถ้าเลขโดดนั้นน้อยกว่าห้า อ่า น้อยกว่าห้า ให้ปัดทิ้ง ดังนั้นคำว่าปัดขึ้นปัดทิ้งคืออะไร เรามาดูในหน้าถัดไปก่อนเนาะ ตอนนี้ให้นักเรียนจำแค่ว่าถ้าเลขโดดอะมากกว่าหรือเท่ากับห้า ปัดขึ้น ถ้าน้อยกว่าห้า ปัดทิ้งนะคะ อ่ะ ดูหน้าต่อไปเลยนะคะ ดังนั้นครูไอก็จะยกตัวอย่างโจทย์ของครูไอเมื่อกี้เลยนะคะ ว่าให้ประมาณค่าจำนวนเต็มพันของ สองหมื่นห้าพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบแปด ดังนั้นขั้นตอนแรกเรารู้ละว่าเขาประมาณค่าเต็มพันนะ ขั้นตอนที่สองให้ขีดเส้น อ่า เส้นใต้หลักที่เราต้องการว่าจะประมาณค่าหลักไหนก็คือหลักพัน แต่ให้เราไปดูหลักทางขวามือ หลักทางขวามือของเราคือเลขเจ็ดค่ะ อ่า หลักทางขวามือของเราคือเลขเจ็ด ดังนั้นเลขเจ็ดของเราค่ะนักเรียนค่ะ เป็นยังไงกับห้า เลขเจ็ดของเรา มากกว่าห้า อ่ะ เลขเจ็ดของเรามากกว่าห้านะคะ เลขเจ็ดของเรามากกว่าห้า ดังนั้นเราจะปัดขึ้นเห็นไหมคะ คำว่าปัดขึ้นในที่นี้ค่ะนักเรียน ก็คือการที่เราอะจะนำหนึ่งไปบวกในหลักที่เราขีดเส้นใต้ อ่า เราจะนำหนึ่งไปบวกในหลักที่เราขีดเส้นใต้ ยกตัวอย่างเช่นครูอายบอกว่า สองหมื่นห้าพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบแปด อ่ะ เจ็ดร้อยเจ็ดสิบแปด นะคะ ดังนั้นหลักนี้คือหลักที่เขาต้องการประมาณค่า แต่เรามาดูเลขเจ็ดคือหลักทางขวามือใช่ไหม ทีนี้เลขเจ็ดของเรามากกว่าห้า เราจะปัดขึ้น ปัดขึ้นในที่นี้เมื่อกี้ควายบอกให้เอาเลขหนึ่งไปบวกในหลักด้านหน้า ก็คือหลักที่เราต้องการ อ่า เลขหนึ่งไปบวกในหลักด้านหน้า หรือหลักที่เราต้องการนั่นเองนะคะ ก็คือหลักพัน ซึ่งพอบวกแล้วนะคะ เราจะทำให้ด้านหลังของเราตรงนี้ ตรงนี้ ตรงนี้เปลี่ยนเป็นศูนย์ให้หมด อ่า เมื่อปัดขึ้นนะคะ นี่คือหลักการของปัดขึ้นเนาะ ก็คือเราไปบวกในหลักพันหรือหลักด้านหน้าแล้วนะคะ เมื่อประมาณค่าแล้วว่า เอ้ย มันต้องปัดขึ้นนะ คือไปบวกหนึ่งในหลักที่เราขีดเส้น แล้วพอบวกหนึ่งเสร็จแล้วปุ๊บ หลักด้านหลังของเราจะเป็นศูนย์ให้หมด ก็คือจะได้เป็น สองหมื่นหกพัน นั่นเอง เห็นไหมคะ เพราะว่าห้าบวกหนึ่งก็จะเป็น สองหมื่นหกพัน แบบนี้เลยนั่นเองนะคะ เห็นไหม ทีนี้คำว่าปัดทิ้ง คำว่าปัดทิ้งควายขอยกตัวอย่างง่ายๆ อ่ะ หนึ่งพันสามร้อยเจ็ดสิบห้า อ่า ครูอายขอยกตัวอย่างง่ายๆ เมื่อกี้เขาเอาหลักพันใช่ไหมคะ ครูอายก็ทำหลักพันเหมือนกัน ดังนั้นหลักพันของเราคือเลขโดดก็คือเลขหนึ่ง ขีดเส้นใต้ไว้ก่อนว่าเราจะประมาณค่าหลักพันนะ แต่เราจะมาดูในหลักทางขวามือของเรานะคะ หลักทางขวามือของเราคือเลขอะไรคะ เลขสามใช่ไหม ซึ่งสามของเราเป็นยังไงกับห้าคะนักเรียน สามของเราเป็นยังไงกับห้าอ่าน้อยกว่าห้าเมื่อกี้ครูไอบอกว่าน้อยกว่าห้าเราจะปัดทิ้งใช่ไหม แล้วเลขเลขไอตัวหลักนั้นยังคงเดิมก็คือเราจะปัดทิ้งในที่นี้ก็คือปัดหลักนี้หลักนี้หลักนี้ให้เป็นศูนย์ให้หมด แล้วเลขที่เราขีดเส้นใต้หรือเลขที่เราประมาณค่ายังคงเดิม ดังนั้นครูไอก็จะประมาณค่าได้เป็น หนึ่งพัน อ่าเห็นไหมคะ ไม่ยากเลยใช่ไหม ดังนั้นอ่านี่คือคำว่าปัดขึ้นและปัดทิ้งอ่ะเรามาดูตัวอย่างดีกว่า วันนี้ครูไอจะนำมาแยกนะคะ ประมาณค่าทีละหลักนั่นเองนะคะ ก็คือข้อนี้นะ การหาค่าประมาณเป็นจำนวนเต็มสิบอ่าหลักเต็มสิบนั่นเอง โดยที่เราจะต้องพิจารณาหลักหน่วยเห็นไหมคะอ่าโดยที่สองเงื่อนไขนี้ก็คล้ายๆที่ครูไอบอกเลยนะคะ ถ้าเป็นศูนย์ หนึ่ง สอง สาม หรือสี่ ให้ค่าเลขโดดในหลักสิบเป็นจำนวนเดิม ส่วนค่าของเลขโดดในหลักหน่วยเป็นศูนย์เหมือนที่ครูไออธิบายเมื่อกี้เลยนะคะ นี่ก็คือเงื่อนไขที่น้อยกว่าห้าอ่าเงื่อนไขที่เลขโดดน้อยกว่าห้านั่นเอง ดังนั้นต่อไปเงื่อนไขที่มากกว่าห้าเลขโดดมากกว่าห้านะคะ เขาก็บอกว่าถ้าเป็นห้า ถ้าเป็นห้า หก เจ็ด แปด หรือเก้าให้เพิ่มค่าอ่ะเห็นไหมคะ ให้เพิ่มค่าเลขโดดในหลักสิบหรือหลักที่เราต้องการที่จะประมาณค่าเนี่ยค่ะอ่าเพิ่มอีกหนึ่งก็คือบวกหนึ่งเหมือนครูอายนี่แหละค่ะ ส่วนค่าเลขโดดของหลักหน่วยก็จะเป็นศูนย์นั่นเองก็คือหลักทางขวามือก็จะเป็นศูนย์ให้หมดนะคะอ่ะมาดูตัวอย่างของการประมาณค่าเป็นจำนวนเต็มสิบกันเลยนะคะ โดยใช้วิธีเงื่อนไขน้อยกว่าห้ามากกว่าหรือเท่ากับห้านั่นเองนะคะ ข้อที่หนึ่งของเรา เก้าสิบสอง จะต้องการประมาณค่าให้เป็นจำนวนเต็มสิบอันดับแรกหลักสิบแน่นอน เพราะเขาต้องการค่าเป็นหลักสิบใช่ไหม แต่เราจะมาพิจารณาเลขสองของเรา เลขสองของเรานักเรียนแยกออกมาเขียนแบบนี้ได้เลย หรือว่าคิดในใจก็ได้ว่าสองของเราเนี่ยเป็นยังไงกับห้า สองของเราน้อยกว่าห้าใช่ไหมคะ ดังนั้นอ่าจะใช้จะใช้เงื่อนไขก็คือปัดทิ้ง ปัดทิ้งในที่นี้ก็จะปัดทิ้งตรงนี้ให้เป็นเลขศูนย์แต่หลักที่เราขีดเส้นใต้จะยังคงเลขเดิมใช่ไหมคะ ดังนั้นคำตอบก็จะเป็นเก้าสิบนั่นเองเห็นไหมอ่ะดูข้อสองกันเลยนะคะ ข้อสองเขาก็ให้เป็นหลักสิบเช่นเดียวกัน ก็ขั้นตอนแรกทำเลยขีดเส้นใต้ในหลักที่เขาต้องการประมาณค่า แล้วมาดูในหลักด้านหลัง หลักด้านขวามืออ่าหลักด้านขวามือคือเลขเจ็ด เจ็ดของเราเป็นยังไงกับห้าคะมากกว่าห้าใช่ไหม ดังนั้นเมื่อมากกว่าห้าเราจะปัดขึ้นปัดขึ้นของเราก็คือนำหนึ่งไปบวกในหลักที่เราขีดเส้นใต้อ่ะพูดง่ายๆเลยนำหนึ่งไปบวกในหลักที่เราขีดเส้นใต้ดังนั้นเมื่อนำหนึ่งไปบวกในหลักที่เราขีดเส้นใต้หลักด้านหลังจะเปลี่ยนให้เป็นศูนย์ให้หมดใช่ไหมคะเมื่อนำหนึ่งมาบวกในห้าหลักสิบของเรามันก็จะกลายเป็น หกสิบอ่าเห็นไหมเพราะอ่าห้าบวกหนึ่งเป็นหกหลังจากนั้นเราจะปัดให้เป็นศูนย์หมดเลยใช่ไหมคะอ่าทีนี้ข้อนี้เขาให้บอกว่าหาจำนวนที่ประมาณเป็นจำนวนเต็มสิบที่เท่ากับแปดสิบนะคะประมาณค่าได้แปดสิบดังนั้นก็จะมีหลายจำนวนค่ะนักเรียนยกตัวอย่างเช่นครูอายยกเป็น แปดสิบเอ็ดอ่าครูอายยกเป็นแปดสิบเอ็ด แปดสิบเอ็ดอ่าเมื่อประมาณค่าหลักสิบใช่ไหมเราก็ดูเลขแปดหลัก ถัดไปทางขวามือของเราคือเลขหนึ่งซึ่งน้อยกว่าห้าอยู่แล้วเราก็เลยจะปัดมันทิ้งให้เป็นศูนย์เลขแปดของเราคงเดิมมันก็จะเท่ากับแปดสิบใช่ไหม อ่าดังนั้นแปดสิบสอง แปดสิบสอง ก็ทำเช่นเดียวกันใช่ไหมก็ลักษณะเดียวกันเลยประมาณค่าก็จะได้แปดสิบดังนั้นแปดสิบสาม ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะแปดสิบสี่อ่านักเรียนดูสังเกตซิแปดสิบสี่ได้ไหมประมาณค่าได้แปดสิบไหม อ่าวิธีทำก็นี่เลยขีดแล้วดูหลังนี้มากกว่าห้าหรือน้อยกว่าห้าซึ่งมันน้อยกว่าห้าเราก็จะปัดทิ้งให้เป็นศูนย์ดังนั้นมันจะประมาณค่าได้แปดสิบใช่ไหมคะเห็นไหมมีหลายจำนวนเลยมีแปดสิบเอ็ดมีแปดสิบสอง แปดสิบสาม แปดสิบสี่ทีนี้อ่ายังไม่หมดค่ะนักเรียนยังไม่หมดนะคะก็จะมี เจ็ดสิบห้าด้วย อ่ามีเจ็ดสิบห้าด้วยนะคะอ่ะเลขห้านะคะเจ็ดสิบห้าของเราสามารถประมาณค่าได้แปดสิบเพราะอะไรเพราะว่าอ่าอันดับแรกขีดเส้นในหลักสิบก่อนขีดเส้นใต้เลขโดดในหลักสิบก่อนนะคะแล้วมาดูในหลักทางขวามือของหลักสิบของเราก็คือเลขห้าเมื่อกี้นะคะเงื่อนไขคือมากกว่าหรือเท่ากับห้าใช่ไหมจะไปบวกหนึ่งในหลักด้านหน้า อ่าจะไปบวกหนึ่งในหลักด้านหน้านั่นเองแสดงว่าเมื่อเรามาบวกหนึ่งในหลักด้านหน้าด้านหลังของเราจะเป็นศูนย์ให้หมดเจ็ดบวกหนึ่งเป็นแปดเห็นไหมคะประมาณค่าได้เท่ากันหมดเลยนะดังนั้นคำตอบข้อนี้ของเราค่ะนักเรียนมันก็จะเป็นจำนวนนับทุกจำนวนตั้งแต่เจ็ดสิบห้าถึงเจ็ดสิบเก้าและแปดสิบเอ็ดถึงแปดสิบสี่อ่าเห็นไหมการประมาณค่าจำนวนเต็มสิบที่จะสามารถประมาณค่าเป็นแปดสิบได้มีหลายจำนวนเลยดังนั้นหนึ่งร้อยสามสิบก็ทำลักษณะคล้ายๆกันเลยค่ะก็จะมีจำนวนตั้งแต่หนึ่งร้อย ยี่สิบห้า ถึง หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า อ่า และ หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด ถึง หนึ่งร้อยสามสิบสี่ นั่นเอง อ่ะ ข้อสุดท้ายข้อห้าที่จะประมาณค่าเป็นจำนวนเต็มสิบนั่นเอง อ่า ดังนั้น เอ๊ะ มันเป็นหลักร้อย แล้วเราต้องการ ประมาณค่าเป็นจำนวนเต็มสิบ ซึ่งเราไม่ต้องไปสนใจเลย เขาต้องการเป็นเต็มสิบใช่ไหม เราหาหลักสิบของเรา หลักสิบของเราเลขโดดก็คือเจ็ดนั่นเอง แต่เราจะมาพิจารณาหลักทางขวามือก็คือเลขสาม ซึ่งสามของเราอ่ามากกว่าห้าหรือน้อยกว่าห้าคะ น้อยกว่าดังนั้นเราจะปัดทิ้งให้เป็นศูนย์ แล้วเลขที่เราขีดเส้นใต้ยังคงเดิมมันก็จะได้เป็นสองร้อยเจ็ดสิบ เห็นไหมคะ ประมาณค่าแล้วจะได้สองร้อยเจ็ดสิบ อ่า ไม่ยากเลย เรามาดูตัวอย่างถัดไปนะคะ ตัวอย่างถัดไปของครูอายนะคะ จะเป็นการหาค่าประมาณเป็นจำนวนเต็มร้อยแล้วนะคะ ในหลักเต็มร้อยของเรานั่นเอง ลักษณะเงื่อนไขเหมือนที่ครูอายบอกเมื่อกี้เลย น้อยกว่าห้า ให้ปัดทิ้ง อ่า มากกว่าหรือเท่ากับห้า ให้ปัดขึ้น อ่า ไม่อธิบายซ้ำละ เดี๋ยวนักเรียนจะงงนะคะ เรามาดูตัวอย่างข้อที่หนึ่งกันเลย หาค่าประมาณจำนวนเต็มร้อยนะคะ ข้อที่หนึ่ง แปดสิบหก เอ๊ะ จำนวนเต็มร้อยเราต้องหาหลักร้อยใช่ไหม ซึ่งหลักร้อยของเรามีไหม อ่า หลักร้อยของเราไม่มีแต่มันจะเหมือนเปรียบได้ว่าเป็นคือศูนย์ใช่ไหม ดังนั้นเราจะมาดูในหลักสิบ อ่า ในหลักขวามือก็คือหลักสิบ เพราะว่าหลักร้อยของเรา อ่า คือเลขที่อยู่ด้านหน้าเลขแปด ซึ่ง เลขแปดของเราเป็นยังไงคะ มากกว่าห้าใช่ไหม เลขแปดของเรามากกว่าห้า ดังนั้นเราจะปัดขึ้น ปัดขึ้นในที่นี้บวกหนึ่งให้หลักด้านหน้า แล้วก็ ปัดตัวเองให้เป็นศูนย์ให้หมดนะคะ ดังนั้น เอ๊ะ บวกหนึ่งให้หลักด้านหน้า ศูนย์บวกหนึ่ง ดังนั้น แปดสิบหก ก็จะมีค่าประมาณเป็น หนึ่งร้อย เห็นไหมคะ อ่า ไม่ยากเลยใช่ไหม ดังนั้นมาดูข้อสอง หาค่าประมาณเป็นจำนวนเต็มร้อย อ่า ดูในนี้เลย ขีดเส้นใต้ไว้เลยนะคะ เราจะได้รู้ว่าเขาประมาณหลักไหน ก็คือหลักร้อยนั่นเอง แต่เราพิจารณาในหลักทางขวามือก็คือเลขสาม อ่า พิจารณาในหลักทางขวามือก็คือเลขสาม ซึ่งสามของเราให้พิจารณาแบบนี้เลย มากกว่าห้าหรือน้อยกว่าห้า อ่า สามของเราน้อยกว่าห้า ดังนั้นเราจะปัดทิ้ง ปัดทิ้งก็คือปัดให้เป็นศูนย์ให้หมด แล้วเลขที่เราขีดเส้นใต้ยังคงเดิม ดังนั้น หนึ่งร้อยสามสิบแปด มีค่าประมาณเป็น หนึ่งร้อย นั่นเอง เห็นไหมคะ ไม่ยากเลย อ่ะ ดังนั้นนักเรียนลองดูข้อที่สาม สามร้ ร้อยห้าสิบห้า มีค่าประมาณเป็นเท่าไหร่นะ ลองตอบในใจนะคะ เดี๋ยวครูอายพาทำไปพร้อมๆกันเฉลยพร้อมๆกันเลยเนาะ อ่ะ เลขสามนะคะ หลักร้อยคือเลขโดดคืออยู่ในเลข อ่า เลขโดดในหลักร้อยก็คือเลขสาม ดังนั้นเราจะมาดูหลักทางขวามือก็คือเลขห้า ซึ่งห้า อ้าว ห้า มากกว่าหรือเท่ากับห้า ดังนั้นจะไปบวกหนึ่งในหลักด้านหน้า ใช่หรือไม่ แล้ว ปัดให้เป็นศูนย์ให้หมด ดังนั้นบวกหนึ่งในหลักด้านหน้า สามบวกหนึ่งก็จะเป็นสี่ ดังนั้น สามร้อยห้าสิบห้า มีค่าประมาณเป็น สี่ร้อย นั่นเองนะคะ ทีนี้ข้อที่สี่ ข้อที่ห้า เขาให้เป็นจำนวน อ่า หนึ่งพัน ขึ้นมา แต่เราต้องการที่จะ ประมาณค่าในหลักจำนวนเต็มร้อยนะคะ นักเรียนดูดีๆนะ อย่าไปขีดเส้นเลขที่เลขสี่นะ เขาให้นักเรียนสังเกตโจทย์ใช่ไหม ดังนั้นโจทย์เราบอกว่าเต็มร้อย ดังนั้นเราก็ต้องดูในหลักร้อย หลักร้อยของเรานะคะ ในข้อที่สี่คือเลขเจ็ด เลขโดดก็คือเลขเจ็ด แล้วเราจะมาพิจารณาในหลักทางขวามือ จำไว้เนาะ หลักทางขวามือของเราคือเลขสอง มากกว่าห้าหรือน้อยกว่าห้าคะ น้อยกว่าห้า ดังนั้นปัดทิ้งนะคะ ก็จะได้เป็นศูนย์ ตัวที่เราขีดเส้นใต้และตัวที่อยู่ด้านหน้า เราจะไม่ยุ่งค่ะ เราจะยุ่งแค่หลักทางขวามือนั่นเองนะคะ ดังนั้น สี่พันเจ็ดร้อยยี่สิบแปด จะมีค่าประมาณเป็น สี่พันเจ็ดร้อย เห็นไหมคะ อ่า ดังนั้นถ้านักเรียนขี้เกียจคำว่าขี้เกียจเขียนคำว่าค่าประมาณ เครื่องหมายยังจำได้ไหม เครื่องหมายก็คือตัวหนอน อ่า สองตัวแบบนี้นั่นเองคล้ายๆเท่ากับนะคะ แต่จะเป็นลักษณะตัวหนอนเนาะ อ่ะ ทีนี้ข้อที่ห้า ข้อที่ห้าทำเช่นเดียวกันเลยนะคะ ข้อที่ห้าก็คือหาหลักร้อยก่อน เลขโดดในหลักร้อยของเราคือเลขเก้า อ่า แล้วเรามาพิจารณาหลักทางขวามือ ดังนั้นเลข หกมากกว่าห้าแน่นอนใช่ไหม เลขหกมากกว่าห้า นักเรียนขา อ่า นักเรียนดูตัวอย่างข้อนี้ดีๆนะ เลขหกของเรามากกว่าห้าใช่ไหม เราก็นำหนึ่งมาบวก ในหลักด้านหน้า อ่า นำหนึ่งมาบวกในหลักด้านหน้า ซึ่งเก้าบวกหนึ่งมันต้องเป็นอะไรแล้วคะนักเรียน เก้าบวกหนึ่งมันก็ต้องเป็นสิบ ดังนั้นนักเรียนจะเขียนเป็นเก้า สิบ ศูนย์ ศูนย์ แบบนี้ได้หรือไม่นะคะ อ่า ไม่ได้นะคะ ผิดนั่นเอง ผิดนะคะ เพราะว่าจำนวนที่เขายกมามีค่าประมาณแค่ เก้าพัน แต่เราได้ตั้ง เก้าหมื่น ผิดนั่นเองนะคะ ลักษณะนี้ก็คือการทำคล้ายๆการบวกเลยค่ะนักเรียน เมื่อเราบอกว่าหลักทางขวามือในหลักร้อยของเราเนี่ยมีค่ามากกว่าห้าใช่ไหม ดังนั้นเราก็นำหนึ่งไปบวกในหลัก หลักที่เราต้องการ ซึ่งเก้าบวกหนึ่ง เก้าบวกหนึ่งนะคะ ก็จะเป็นอ่าสิบ ดังนั้นเราก็จะใส่ศูนย์ แล้วก็ไปบวกหนึ่งในหลักด้านหน้า ซึ่งเก้าบวกหนึ่งในหลักด้านหน้าอีกถัดไปเรื่อยๆนั่นเองนะคะ เก้าบวกหนึ่งในหลักด้านหน้าก็จะเป็นสิบเหมือนกัน ดังนั้นอ้าวไม่มีหลักบวกแล้วเราก็สามารถใส่สิบได้เลยนะคะ ซึ่งไอตัวที่เรา ตรงนี้ก็จะทำให้เป็นศูนย์ให้หมดใช่ไหม ดังนั้นก็จะมีค่าประมาณเป็น หนึ่งหมื่น นั่นเอง เห็นไหมคะ ลักษณะคือคล้ายๆการบวกเลย ถ้านักเรียนไปบวกในหลักด้านหน้าเก้า มันบวกกันได้สิบ ดังนั้นเราจะใส่แค่หลักหน่วย แล้วเอาหลักสิบของเราหรือไปทดไว้ในหลักด้านหน้านั่นเองนะคะ อ่ะ ดูตัวอย่าง อ่า การประมาณค่าเป็นจำนวนเต็มพัน การประมาณค่าเป็นจำนวนเต็มพันนะคะ ก็คือให้ดูหลักร้อยนั่นเองการประมาณค่าเป็นจำนวนเต็มพันก็คือดูในหลักร้อยนะคะ เรามาดูตัวอย่างนั้นเลย ตัวอย่างของเรานะคะ มีทั้งหมดห้าข้อ เรามาดูข้อที่หนึ่ง เก้าพันสี่สิบสาม เก้าพันสี่สิบสาม เลขโดดในหลักร้อย เอ๊ะ อันดับแรก อ่า เขาให้นักเรียนประมาณค่าจำนวนเต็มพันใช่ไหม นักเรียนขีดไว้เลย ขีดไว้คือเลขเก้าใช่ไหม เลขโหลดใน อ่า ไม่ใช่ ขอโทษทีค่ะ อ่า การหาค่าประมาณจำนวนเต็มพัน อันดับแรกให้ดูว่าหลักพันของเราคืออะไร คือเลขเก้า ดังนั้นเราจะมาพิจารณาหลักร้อยก็คือหลักทางขวามือ ซึ่งโจทย์ข้อนี้เขาถามว่าเลขโดดในหลักร้อยคือเลขอะไร มันก็คือเลขศูนย์นั่นเอง ซึ่งศูนย์ของเรามีค่ามาก อ่า มากกว่าห้าหรือน้อยกว่าห้าน้อยกว่าห้าแน่นอน ดังนั้นเราจะปัดทิ้งใช่ไหม ปัดทิ้งก็คือปัดให้เป็นศูนย์ให้หมด ดังนั้นเก้าของเราจะยังคงเดิมนะคะ ก็จะได้มีค่าประมาณเป็น เก้าพัน นั่นเอง เห็นไหมคะ อ่า เราไม่ได้ยุ่งอะไรกับหลักพันนะ อย่าเพิ่งไปเปลี่ยนเลขนู้นเลขนี้นะ เราจะเปลี่ยนแค่หลักด้านหลังนะคะ อ่ะ ดังนั้นนักเรียนดูค่าประมาณจำนวนเต็มพันในข้อที่สอง ข้อนี้เขาให้จำนวนมา เก้าร้อยหกสิบเก้าเก้าร้อยหกสิบเก้า ดังนั้นหลักพันของเรา เราก็ขีดไว้ก่อนว่ามันต้องอยู่ด้านหน้านะ มันคือเลขศูนย์นั่นเองหลักพันของเรา แต่เราพิจารณาหลักร้อย อ่า พิจารณาหลักร้อยคือเลขเก้า อ่า เลขโดดในหลักร้อยก็คือเลขเก้า เห็นไหมคะ เราจะพิจารณาเลขเก้า ซึ่งเลขเก้าของเรามากกว่าห้าแน่นอน มากกว่าห้า ดังนั้นเมื่อกี้ต้องปัดขึ้นใช่ไหม ปัดขึ้นก็คือการนำ ไปบวกหนึ่งในหลักด้านหน้าหรือหลักที่เราขีดเส้นใต้เนี่ย แล้วด้านหลังของเราจะทำให้เป็นศูนย์ให้หมด ดังนั้นศูนย์บวกหนึ่งก็จะได้เป็น อ่า มีค่าประมาณเป็น หนึ่งพัน เห็นไหมคะ นำหนึ่งมาบวกในหลักด้านหน้าก็จะเป็นหนึ่งตรงนี้ แล้วหลักด้านหลังของเราจะทำให้เป็นศูนย์ให้หมด ดังนั้น เก้าร้อยหกสิบเก้า มีค่าประมาณ หนึ่งพัน นั่นเอง อ่า ต่อไปข้อสามค่ะนักเรียน ข้อสาม เขาให้ประมาณค่าเต็มพัน ขีดไว้เลยว่าเขาให้ประมาณค่าเต็มพัน แต่เราดูหลักร้อย ซึ่งหลักร้อยของเราคือเลขหนึ่ง อ่า น้อยกว่าห้า น้อยกว่าห้านั่นเองนะคะ น้อยกว่าห้านะคะ น้อยกว่าห้า ซึ่ง ทำยังไง น้อยกว่าห้าก็ปัดทิ้งใช่ไหม ปัดทิ้งให้เป็นศูนย์ให้หมด แต่หลักนี้ยังคงเดิมนะคะ อ่ะ เรามาตอบ ตอบคำตอบก่อน ไอตอบคำถามก่อนนะคะ เลขโดดในหลักร้อยของเราก็คือเลขหนึ่ง ส่วนพอเราประมาณค่า สี่พันหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด แล้วมีค่าประมาณเป็น มีค่าประมาณเป็น สี่พัน นั่นเอง เห็นไหม เพราะหลักนี้ยังคงเดิม ข้อที่สี่นะคะ ก็คือ สองหมื่นหนึ่งพันแปดร้อยห้า นะคะ เขาให้ประมาณค่าเลยนะคะ เขาให้ประมาณค่าเลย อันดับแรก เขาให้หลักพันใช่ไหม ขีดหลักพันของเราไว้ก่อน ขีดหลักพันของเราไว้ก่อน แล้วเรามาดูพิจารณาหลักทางขวามือก็คือหลักร้อย แปดของเรามากกว่าห้า ใช่หรือไม่ แปดของเรามากกว่าห้า ดังนั้นเราจะไปบวกหนึ่ง ในหลักด้านหน้านะคะ บวกหนึ่งในหลักด้านหน้า ซึ่งบวกหนึ่งในหลักด้านหน้าแล้วเราจะทำให้ข้างหลังเป็นศูนย์ให้หมด ดังนั้นบวกหนึ่งในหลักด้านหน้า อ่า สองตัวนี้เราไม่ได้ทำอะไรก็ยังเขียนไว้ หนึ่งบวกหนึ่งก็จะเป็นสอง ด้านหลังก็จะเป็นศูนย์ให้หมดใช่ไหมคะ อ่า ด้านหลังก็จะเป็นศูนย์ให้หมด ดังนั้น สองหมื่นหนึ่งพันแปดร้อยห้า มีค่าประมาณคือ สองหมื่นสองพัน นั่นเอง เห็นไหม อ่ะ ข้อที่ห้า ข้อสุดท้ายนะคะ ตัวอย่างสุดท้ายเลย อ่ะ หลักพันของเราขีดไว้เลยว่าเราจะประมาณค่าเต็มพันนะ ต่อไปดูในพิจารณาหลักทางขวามือ หลักทางขวามือของเรานะคะ ก็คือเลขสามน้อยกว่าห้าแน่นอนใช่ไหม เลขสามน้อยกว่าห้าปัดทิ้งค่ะ ปัดทิ้งให้เป็นศูนย์ให้หมด แต่เลขเจ็ดของเรายังคงเดิม ดังนั้นมีค่าประมาณคือ หกหมื่นเจ็ดพัน อ่า เห็นไหม สำหรับวันนี้นะคะ มีค่าประมาณนะคะ ไม่ยากเลยโดยที่เราไม่ได้ใช้เส้นจำนวน เราจะใช้เงื่อนไขใช่ไหม ดังนั้นเงื่อนไขของเรานะคะ อ่ะ ครูอายเขียนสรุปให้ น้อยกว่าห้า ปัดขึ้น อ่ะ ขอโทษที น้อยกว่าห้า ปัดทิ้ง ปัดทิ้ง อ่า ปัดทิ้ง แต่เลขตัวนั้นยังคงเดิมนะ ส่วนมากกว่าหรือเท่ากับห้า ให้ปัดขึ้น ปัดขึ้นก็คือทำยังไงคะนักเรียน ก็คือนำหนึ่งไปบวกในหลักที่เราต้องการพิจารณาหรือหลักที่เราขีดเส้นใต้เนี่ยแหละ แล้วหลักด้านหลังของเราก็จะเป็นศูนย์ให้หมดใช่ไหมคะ อ่ะ ถ้านักเรียนเข้าใจแล้วนะคะ วันนี้ครูอายก็จะสั่งให้นักเรียนเนี่ยทำกันบ้านนะคะ ในแบบฝึกหัดคณิตศาสตร์เล่มที่หนึ่งนั่นเองนะคะ สสวท ในหน้าที่ สิบสี่ และ สิบห้า หน้า สิบสี่ และ สิบห้า นะคะ เป็นโจทย์ปัญหาการประมาณค่าเกี่ยวกับหลักร้อยและหลักพันนะคะ หลักร้อยและหลักพันดังนั้นนักเรียนอ่านโจทย์ดีๆนะว่าเขาต้องการให้นักเรียนตอบอะไรลักษณะอาจจะคล้ายๆตัวอย่างที่ครูอายยกเมื่อกี้หรืออาจจะแตกต่างกันดังนั้นไม่ได้ยากเลยอาจจะให้ประมาณค่าก่อนแล้วมาตอบคำตอบนะคะ ถ้าสงสัยหรืองงนะคะ สามารถสอบถามครูอายได้นะคะสำหรับวันนี้นะคะ การประมาณค่าใน อี พี ที่สอง โดยที่ไม่ใช้เส้นจำนวนนะคะ ใช้เงื่อนไขขอจบเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ